สวัสดีครับวันนี้พาทุกท่านมาชมแปลงนาหยอดน้ำตมนะครับ อายุ 55 วันนะครับ ก็มาเดินสำรวจแปลงนา นะครับ ดูต้น สะเดาดินหรือเทียนนานะครับ ต้นมันแก่นนะมันไม่โตครับ เจอหน้าดินแห้งไปนะครับ ต้นข้าวจะโตสูงกว่านะครับ จะมีพวกต้นหญ้าบ้างนะครับ อันนี้ต้น เหมือนปลาดุกครับตัวนี้ร้ายมากครับ เหมือนปลาดุกครับ แต่ก็ถอนง่ายนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นได้ขึ้นขี่ข้าวแล้วข้าวนี่อานเลยนะครับ หนวดปลาดุกครับ ดูนะครับ ปกติต้นนี้มันจะเก่งมากในการที่ โตขี่ข้าวนะครับ ตัว สะเดาดินหรือเทียนนา หรือว่าผักปอดนะครับ นี่ครับ เจอหน้าดินแห้งไปนะครับ ไว้พาทุกท่านมาติดตามพัฒนาการกันต่อนะครับ